มันเป็นเครื่องลึกน้ำไงแต่มันเป็นของสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แบบนี้แล้ว เนี่ยอันนี้ก็ที่ตักน้ำเนี่ย ตักน้ำบนต้นไม้เห็นปะ มันตักน้ำบนต้นไม้ เฮ้ย เขาไม่เรียกชมพู่เหมียวเขาเรียกว่าชมพู่สาแหรกว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ชมพู่สาแหรกอ๋อ นั่นไงชมพู่มะเหมี่ยวก็มี daddy
เออชมพู่เหมียวก็มีเนาะ
คนละแบบกันหรือเปล่า
อะไรมันที่บ้านเนี่ย มีไหม ที่บ้านอยู่ชมพู่เหมียว ก็ลูกมันอันใหญ่เลยที่บ้านเรารอบนึงก็จะกลมนะเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะมัดไว้แมลงมันจะได้ไม่กิน พวกนี้มันจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเจาะง่าย อันนี้ดินแต่ว่าเขามาวางให้ดูเพราะว่าพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ทำสวนนะพวกจอบไม้ขุดดิน อันนี้ไว้เก็บใบไม้
ไปดูข้างบนไหมคะ บุเก้เดินทางนี้นะคะจะมีร้านค้าของชำสมัยก่อนด้วยบุเก้เดินนำไปเลย อันนี้เป็นตะกร้าใส่ผลไม้ค่ะ บุเก้เห็นต้นไม้ไหมลูกอันนี้มีต้นกล้วยต้นหมาก ต้นมะพร้าวนะคะ
ออกมาก็มัน
Daddy
อันนี้เขาเรียกว่าบุ้งกีเวลาโกยโกยดินโกยทรายเขาใช้อันนี้
Dad อ๋อบุ้งกี
อันนี้ของ
๋
ที่หนูเห็นกองข้างนอกไหมที่เป็นทรายกองอยู่ข้างนอกเห็นไหม พวกทรายพวกดินเขาใช้บุ้งกี่เนี่ยในการตักแล้วก็ขนไป แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใช้เป็นไม้แบบนี้แล้วมันใช้เป็น
เป็นยางพลาสติก Daddy พาลูกไปดูร้านของชำไป
เขากำลังดูอยู่ว่าลิ้นจี่สมัยก่อนลิ้นจี่บางขุนเทียน
อืม
ไป ร้านค้า ผลไม้ มันไม่ใช่ตึกอย่างนี้นะเป็นสวนแบบนี้นะ เป็นสวนแบบนี้เขาก็จะปลูกเห็นไหมพวก มะพร้าวชมพู่มะเหมี่ยว ขนุนนั่นที่หนูเห็นน่ะ นี่เต็มไหมเต็มเลยนี่ เห็นไหมเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่กล้วยนี่ต้นอะไรต้นหมากไหม
ต้นหมาก
นี่อะไร
อันนี้โอ่งน้ำลูก
ไม่ใช่โอ่งน้ำ
โอ่งบ่มผลไม้
ทำผมบอกให้มันสุกนี่บุเก้นี่นี่นี่
โอเค
เมื่อก่อนมันเป็นสวนแบบนี้นะ ถ่ายรูปได้ไหมครับ เมื่อก่อนมันสวนแบบนี้แต่ว่าเขาจะมีบ้านใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตามท้องร่องอย่างเงี้ยแล้วก็จะปลูกต้นไม้ตามท้องร่อง ต้นกล้วยไงต้นใหญ่ นี่ร้านขายขนมเมื่อก่อน
นี่ร้านของชำ
ร้านขายขนมโบราณ
สมัยก่อน
เขาก็จะขายกาแฟเห็นไหม กาแฟโบราณอยู่ดูข้างใน
บุเก้มีโอวัลตินนะบุเก้เห็นไหมคะกล่องโอวัลตินกระป๋องสมัยก่อนมันเป็นสีแดงสีส้ม
นี่ ยาสีฟันเป็นยาสีฟันสบู่สมัยก่อน
บูเก้นี่ตอนแม่เด็กๆแดะ
ยาสีฟันไหมใช่ไหม นั่นยาสีฟันด้วย
บูเก้ตอนแม่เด็กๆแม่เล่นแบบนี้นะคะเนี่ยตุ๊กตากระดาษ
ตุ๊กตากระดาษเคยเล่นไหม เมื่อก่อน
แต่ว่าแม่วาดเองซะส่วนใหญ่ด้วยนะแม่ไม่ได้ซื้อ
ดูนาฬิกาสมัยก่อน
อันนี้เป็นร้านของชำ
นาฬิกาสมัยก่อนพัดลม โบราณ
สาธุค่ะ
ไฟใช่เป็นไฟ เดี๋ยวดูนั่นวิทยุเมื่อก่อนมีทีวีมันไม่มี
<laughs>
ไป เขาพาไปดูครัวสมัยก่อน
ไปดูครัวไหมไปดูครัวไป
เขาทำครัวสมัยก่อน วันนั้นเราไม่เดินเข้ามา
ไปดูห้องครัวเลยคะ โอ้ห้องครัวแม่การะเกด <laughs>
ไม่เป็นไรหรอกเดินได้เลย
โอ้ดู
มาข้างล่างกับไม้ข้างบนคนละเรื่องนะ
ใช่
เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีเตาแก๊ส มันไม่มีเตาแก๊ส เห็นไหมเขาใช้อะไร เขาใช้ไม้ไฟ ไม้กาเขาทำไม้ ฮะ อันไหนครับ ไม้เหรอ ไม้เขาก็ตัดเป็นฟืนไงตัดเป็นท่อนๆตัดเป็นท่อนๆแล้วเขาก็จุด
ไม้ฟืน
พอไฟมันลุกใช่ไหมเขาก็กาน้ำมา
มีรูปพระพุทธเจ้าหลวงด้วยนะ
แต่มันไม่มีกาน้ำ
ครัวภาคกลาง
นี่คืออ่างน้ำเอาไว้อาบน้ำ เวลานี่ที่ขูดมะพร้าว กระต่ายขูดมะพร้าว นี่ เขาเรียกนี่เขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าว
โอ้บูเก้ นี่ตอนแม่เด็กๆเนี่ยยายทวดอ่ะยายทวดจะใช้อันนี้นะคะเขาเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวยายทวดจะใ
เห็นไหม
ช้ขูดมะพร้าว
มันจะโค้งตรงนี้ลูกแล้วเขาก็จะเอามะพร้าวเนี่ยกะลาเนี่ยขูดขูดจะมีมันจะเป็นมะพร้าวแก่ๆ เขาก็จะขูดขูดก็เป็นฝอยๆเอาไว้ทำขนมเอาไว้ทำกะทิอะไรอย่างนี้
Daddy Dad ตัวเองเห็นในนั้นไหมคะที่บดแป้งอ่ะ
อืม
ที่โม่แป้งที่บ้านแม่เฒ่าอะลูกมีอันใหญ่กว่านี้อีกนะ มีอันเบ้อเร่อเลยแล้วเขาก็จะแบบว่า แช่ข้าวเหนียวข้าวสาร
หิน โมหิน
แล้วเขาก็จะหยอดลงไปในรู
ก็สั่งได้
พอ บดใช่ไหมคะก็จะออกมาเป็นน้ำเป็นแป้ง
นี่คืออะไรรู้ไหม
ตู้กับข้าว
หนูคิดว่าอะไร นี่ตู้กับข้าวไหม
เหมือนที่บ้านไหมลูก
ใส่กับข้าวไง
เปิดขออนุญาตก่อนนะแดด
แม่เขาก็จะเก็บกับทำกับข้าวอย่างนี้ เขาทำจำลองไว้ เป็นผักผลไม้อันนี้เขาเรียกว่าผักสวนครัว เขาเรียกว่าผักสวนครัว แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นพวกหินพวกอะไรรองไว้แล้วเขาก็จะใส่น้ำเอาไว้ใส่ไว้ทำไมรู้ไหม
เพื่ออะไรรู้เปล่า
ให้ตัวอะไรขึ้นไม่ได้ ฮะตัวอะไรชอบขึ้นไปกินกับข้าว มดนะ
ตัวอะไรคะ
พอมดมันเจอน้ำมันก็ขึ้นไม่ได้ไง เขาใส่น้ำไว้ที่ขาตู้อย่างเงี้ยลูกแล้วมดก็จะขึ้นไม่ได้ กับข้าวที่อยู่ในตู้ก็จะไม่มีตัวอะไร ที่มันมีพวกนี้เพราะว่ากันอะไรกันแมลงอะไร กันแมลง ที่มันชอบตอมกับข้าว ระวัง ระวัง
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่ขอโทรวิดีโอคอลหาแม่เท่านะแม่อยากให้แม่เท่าดู
เตารีด
ห้องนอนนะคะ
เตารีดสมัยก่อนเป็นอย่างนี้เลยเขาก็จะเปิดตรงนี้ออกเปิดออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใส่ถ่านเข้าไปให้มันร้อน
เตารีด
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะมันใช้ถ่าน
แต่ว่าอันนี้มันคืออะไร
โบแก้นี่ตอนแม่เรียนปหนึ่งอ่ะแม่ยังใช้เตารีดแบบนี้อยู่เลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกถ้วยรีด เอามาใช้คล้ายๆเตารีดลูกอันเนี้ยแล้วก็เอาถ่านวางร้อนๆเหมือนกัน รีดให้เสื้อผ้ามันเรียบ
กระทะเหรอ
มันไม่ใช่กระทะค่ะมันเป็นเหมือนเป็นเหล็กข้างล่างครับ
มันไม่ใช่กระทะนะคะ
แบนๆนะมันเป็นแบน
คืออะไร
มันคือเตารีดค่ะ
มันคือเตารีดโบราณ
เขาเป็นเตารีดโบราณที่ใช้ความร้อนจากถ่านนะคะ น้องบูเก้เข้ามาในนี้สิคะข้ามนะลูก
ได้นะคะ
ขออนุญาตนะคะ เป็นห้องนอนบ้านโบราณนะคะ
ถ้าใครทำอะไร
สวยไหมคะมีปลาตะเพียนด้วย มีชุดขออนุญาตนะคะ
เมื่อก่อนเขานอนกันอย่างนี้โอเคเขานอนไม้ลูกเขานอนไม้กันเขาไม่มีเบาะเลยนะ
โอเก้นอนได้ไหม
สมัยร.6เลยอ่ะ
หรอสมัยรหกเลยเหรอ
นั่ง
อ๋อ เตียงนอนโบราณ
เกตทีวีโบราณ
เว้ย <laughs>
ทีวีโบราณเป็นอย่างนี้แล้วก็ไอ้พวกเครื่องเล่นเสียงเพลงก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแผ่นๆอันนี้เป็นวิทยุ ใช่เป็นวิทยุ
ขออนุญาตค่ะโอ้ยแม่ไปโดนเครื่องเสียงขอโทษนะคะ
อันนี้มันจะเป็นหีบเหล็กสำหรับเก็บของมีค่าถ้าเกิดสมัยนี้ก็เป็นในตู้เซฟใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นหีบเหล็กแล้วเขาก็จะใส่กุญแจล็อกไว้
เครื่องประดับเครื่องตกแต่ง มีเขากวางด้วยอ่ะ ว้าว เจ้าคุณอุปชา
อันนี้
ดูชุดนักเรียนอนุบาลสมัยก่อนบุเก้เห็นไหม น่ารักไหม น่ารักไหม
เป็นเอียมเป็นสีแดงใช่ไหม
เป็นเอียมค่ะเป็นสี
สีแดง
หนูเห็นเป็นสีแดงเหรอคะ แม่เห็นเป็นขาวดำนะมันไม่มีสีอะ นี่แหละนี่ดู
แต่ว่ามันมองไม่ชัด
บ้าน อ๋อมันมองไม่ชัดมันเป็นสีแดงตามที่หนูว่าละลูก เด็กๆสมัยก่อนนะคะเขาก็จะมีทรงผมแบบเป็นจุกๆมัดจุก เห็นไหมคะ ใส่ชุดสวยไหมเด็กสมัยก่อน
ถนนมันทำมาจากหินเหรอ
อะไรนะคะ
ถนนมันทำมาจากหินเหรอ
อะไรนะลูก
ถนนมันทำจากหินเหรอ
แม่ไม่ได้ยินเลยอะหนูพูดดังๆสิคะ หนูว่าขนมอะไรนะอุ้ยมีกระโถนด้วย เห็นไหมแต่ก่อนไม่ห้องน้ำก็จะใช้กระโถน
ไหนอ่ะ
นี่ไงกระโถนไว้ฉี่ เหมือนของยายทวดอย่าจับอย่าจับ
นี่เหรอ
เหมือนของยายทวดเลย
เมื่อก่อนที่หนูนอนอยู่แล้วหนูขี้เกียจลุกไปไหนหนูก็ฉี่อย่างเงี้ย
นี่เหมือนบ้าน
เหมือนที่ตอนที่หนูไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ย่าทวดที่ปากพนัง บ้านคุณย่าทวดที่ปากพนังก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะลูก คุณแม่ก็จะเวลาคุณแม่ไปคุณแม่ก็จะไปนอนกับคุณทวด
มามี่
ค่ะ ชุดขอบคุณนะคะไปรับพี่โบย่าดีกว่าขอบคุณนะคะมีว่าวด้วยแดนให้ลูกดูว่าวยังว่าวจุฬาน่ะเห็นว่าวจุฬาไหม
เรื่องนี้คือว่าวนี่เงยหน้ามอง อันนี้เป็นว่าวอันนี้คือว่าวจุฬา อันนี้คือจิกมอญโบราณ โอเคนี่เข้ามาให้ดูเลยนี่ เวลาเขาจับปลาเขาใช้สุ่มนี้จับปลานะ ใช่ครับแต่เขาก็นี่ไปดักไว้ใน นาข้าวปลาก็จะเข้าไปแต่ออกมาไม่ได้ปลาก็จะอยู่ในนี้ แล้วเขาก็จะเปิดออกมา เรือนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาพายเรือไป ใช่ อะไรนะ อ๋อเหรอ อ่ะ อันนี้เขาเอาเรือไว้ เนี่ยเขาจะไปบิณฑบาตนะ นั่งเรือ สำปั้นเดียว
น้องบูเก้เดินขึ้นชั้นสองบูเก้ต้องเดินด้วยความ
ฮะ
เรียบร้อยเดินดีๆนะคะ
ไม้ตรงนี้มันจะแข็งแรงกว่านะใช่ไหม ไม้สวยมากเลยนะ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตคุณตาคุณยายก่อนนะลูก นี่ให้ดูคุณตาคุณยายเจ้าของเรือนนะคะ เจอกันอีกแล
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ
้วขออนุญาตนะคะ
เอาไว้มุงหลังคา ใช่ใช่เป็นธรรมชาติแต่มันสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ เงยหน้ามองเป็นอย่างนี้แล้วเป็นผนังเขาจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม นี่อะไรครับ ขอละครัง
คอละครัง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่อฟ้า ช่อฟ้าอันเก่า อันนี้มันจะเป็นเครื่องมือสมุนไพรสมุนไพรสมัยก่อนสมุนไพรมันทำมาจากอะไรรู้ไหม มันก็จะเป็นพวกต้นไม้ต่างๆต้นไม้แห้งเขาเอามาทำ เอามาตากแห้งแล้วก็เอาไปต้ม เพราะว่าสมุนไพรมันก็แก้โรคได้หลายอย่างถ้าเรามีความรู้นะ เหมือนอะไรนะเหมือนเรื่องอะไรนะหมอยาใช่ไหม ใช่เขาก็พวกสมุนไพรมาทำให้ อันนี้ตู้สมุนไพร อันนี้หม้อต้มยา
พ่อปู่ฤาษี
อันนี้ทำอะไร
เจ้าพ่อปู่ก่อนแล้ว
นี่คือสียา แมวไม่ป่วยนะ
ปูแก้นี่ดูตู้พระไตรปิฎกลูก ตู้พระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่3มีเทวดานะคะ สวยจังเลย
หีบเก็บจีวรหีบเก็บคัมภีร์ ทางนี้ป่ะ
หลวงปู่
ก็เหมือนกัน
ใช่หลวงปู่นะครับ
นะ
ไปคุยกับหลวงปู่เลย
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้หลวงปู่จะว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ เจ้าหลวงปู่นะคะกราบหลวงปู่เอี่ยมนะคะลูก สวดอิติปิโสวิเศษเสอินะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเส อิโสเสพุทธนาอิ อิ ตังโสอิ อิโสตังพุทธติติอิ ติอิโส อิ อิเสเสพุทธนา อิ อิเมวะพุทธังโสอิ โสตังพุทธติ อิ อิติปิโสวิเศษโส อิเสเสพุทธนา อิเมวะพุทธตังโส อิโสตัง
สาธุนะคะ สาธุค่ะ